สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ทุกๆคนอยู่กับช่อง MMSang ก่อนที่เราจะไปสนุกเพลิดเพลิน เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และเราต้องขอขอบคุณเพจผู้แปลตามเครดิตที่ขึ้นเลยนะครับ เวรแล้วไง มันไม่ได้มีตัวเดียว อีเตอร์เริ่มหลุดออกมาแล้ว ฉันมีความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อไม่มากพองั้นเหรอ แต่ถึงแม้ว่าฉันจะทนได้ กำแพงก็แตกอยู่ดี เราคงจะอยู่ในสภาพนี้ได้อีกไม่นาน ชิบหายแล้ว เหี้ยเอ๋ย เกือบไปแล้ว ฉันรอต่อไปไม่ไหวแล้ว เราไม่มีทางเลือก ไม่ว่าจะไหวหรือไม่ เราก็ต้องสู้ พร้อมนะ ลุยกันเลย มีเสียงดังมาจากอีกฝั่ง ฟังยังไงก็เป็นเสียงฝีเท้าของมนุษย์แน่นอน แล้วก็เสียงสิงโตหน้ากากกำลังไล่ตามคนคนนั้นไปอย่างติดๆ น่าจะเป็นตัวที่เห็นในกล้องวงจรปิดก่อนหน้านี้ เดี๋ยวนะ ใช้มาร์ค โอเค มาร์ค เลเวลหนึ่ง สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ หากอยู่ในระยะที่กำหนด Active Skill ฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่าคนที่โชคร้ายคนนั้นเป็นใคร แต่เขาไม่รอดแน่ เพราะมีสิงโตหน้ากากไล่เขาอยู่ถึงสองตัว ไปกันเถอะ เราต้องรีบหาทางออกไปจากที่นี่ เพิ่มความเร็วซะ ไห ใช่ทางนี้แน่หรอ ฉันไม่รู้ ถ้าสัมผัสถึงมาร์กได้เมื่อไหร่ ให้บอกฉันทันที เราต้องเลี่ยงทางที่มีมาร์ก เราเจอทางแยกอยู่หลายทาง และเจอทางตันถึงสองครั้ง ยังไงก็ตาม ถือว่าโชคดีที่เราไม่ได้เจอสิงโตหน้ากากเลย เพราะว่าเราหลีกเลี่ยงที่จะไปทางที่มีมาร์กอยู่ ถ้าเรามาได้ไกลขนาดนี้แล้วก็ หมายความว่าเราใกล้จะเจอทางออกแล้ว ที่เหลือก็แค่วิ่งต่อไปแบบนี้เรื่อยๆ แบบนี้ เชี่ยละ อะไรวะเนี่ย มันเจอเราแล้ว อะ ไม่ได้ดั่งใจเลยโว้ย อย่ามัวแต่ยืนเฉย วิ่ง มันยังไม่จบ อย่ายอมแพ้ จนกว่าวินาทีสุดท้าย ฉันจะจองฮยอก อะไร คือว่า ถ้าไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนก็เอาไว้คุยกันทีหลัง เรื่องนี้เราคุยทีหลังไม่ได้ ฉัน ฉันสัมผัสได้ว่ามีมาร์คอยู่ใกล้ๆนี้ ว่าไงนะ นั่นมันอะไร เจ้าพวกนั้น มันเป็นพวกที่กำลังดังก่อนหน้านี้งั้นเหรอ มีบางอย่างแปลกๆ สิงโตหน้ากากตัวนั้นไม่มีมาร์ค และตัวที่กำลังวิ่งไล่เราอยู่ก็ไม่มีมาร์คเหมือนกัน แล้วสิงโตหน้ากากที่มีมาร์คอยู่ไหนล่ะ ฉันจะช่วยด้วย ถ้าเดาไม่ผิดมันก็น่าจะอยู่ที่ นี่ฟังฉันให้ดี ถ้าเราเลี้ยวขวาเราจะเจอกับสิงโตหน้ากากที่มีมาร์ค ไงนะ เราต้องล่อไอ้ตัวที่อยู่ข้างหน้าเราก่อน ตามการเคลื่อนไหวของฉันให้ดีๆล่ะ ว้า อย่างที่คิดเลย เธอบอกว่าเธอเป็นนักกีฬาใช่ไหม ฉันจะเหวี่ยงเธอไปตรงนั้น พอไปถึงแล้วก็วิ่งให้สุดแรงเกิด อ้า แล้วเดี๋ยว อ้า ว้า จะจองฮยอก เอมม่า วิ่งต่อไป มองไปข้างหน้า ข้างหน้า ประตูงั้นเหรอ เอมม่า วิ่ง โอเค ฉันมองเห็นประตูเหล็กได้อย่างชัดเจน ประตูที่เป็นทั้งความหวังใน LAG ประตูที่จะพาเราออกไปจากนรกที่เรากำลังเผชิญอยู่ และประตูที่พาเราไปสู่ขุมนรกถัดไป เอ๊ะ เอมม่า กลิด ได้ อ่าเฮ้ย เดี๋ยว นั่นนายจะทำอะไร กา มอนสเตอร์ไม่สามารถผ่านประตูเข้ามาได้ ไปตายซะ ลีจองฮยอก เอมม่ากาเซีย ดีแลน โอไบรอัน เข้าสู่ บี สาม แล้ว ประตูทุกบานสามารถเปิดได้ทั้งการดันและการดึง